สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่ใน vlog ของกิฟแล้วก็ออมนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะตั้งใจจะพาทุกคนนะคะ มาดู Facility ในมอนะคะ ที่เพิ่งสร้างใหม่นั่นเอง ซึ่งมันมีอะไรบ้างคะพี่ออม
ตรงซ้ายมือของเรานะที่เห็นได้ชัดคือจะเป็นลานสเก็ตที่ตอนเนี้ยก็โหนักศึกษาหลายคนมากที่มาแบบว่า
อันนี้
มาเล่นกับเพื่อนๆ แล้วส่วนสำหรับคนเนี่ยที่กลัวว่าอืมจะไม่มีที่จอดรถไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ขวามือของเราเลย จะเป็นที่จอดรถสำหรับแบบว่าสำหรับนักศึกษาคนนอก หรือใครที่เข้ามาเที่ยวในมอเรานะคะ นี่เลยมีเยอะมาก
ใช่ อย่างเดี๋ยวเราจะพาทุกคนอะไปดูตอนเย็นนะ เพราะว่ามันแบบมีอะไรให้ทุกคนทำอีกเยอะเว้ย ตอนนี้คือมันยังไม่เย็นมาก คนมันก็เลยยังไม่ค่อยเยอะเว้ย
ใช่ ส่วนตรงนั้นนะคะ จะเป็นสนามบาสข้างหน้าเราตอนนี้
ใช่ใช่ข้างหน้าเรา
ยังไม่มีคน แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีคนทยอยมากันแล้ว
เออ ถูก นี่ตรงนี้เป็นห้องน้ำคือรถเยอะมากทุกคนดู
ทำไงมีผู้ติดตามเยอะขึ้นดีอ่ะ
ผู้ติดตามอ่ะก็ลองหาพวกคอนเทนต์หรือไม่ก็แบบพวกคลิปหมาแมวลงดูดิ
อืม คอนเทนต์เหรอ
ใช่คอนเทนต์อ่ะลองลงดู
ใครข้ามถนนเนี่ย
ทำ
โอ๊ยเป็นไรไหมครับพี่ เป็นไรไหม
ทำไมขับรถ
เป็นไรกันไหมครับ
ไม่เป็นไร
โอ๊ยเป็นไรหรือเปล่าขอโทษนะครับพี่ขอโทษครับคือผมผมไม่ตั้งใจครับพี่คือผมไม่เห็นพวกพี่จริง
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอขอโทษครับพี่
ไปไปไปต่อไปต่อไป
ผมขอโทษครับ
ครับครับ
ขอโทษจริงนะครับ
ครับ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 
เขาเขาไม่เป็นไรครับ ไม่โดนอ่ะ แค่ถักถาก
เนี่ยมึงก็ถ่ายแม่งไว้ดิถ่ายไว้เดี๋ยวได้คอนเทนต์ทะเบียนด้วยเร็วเร็วถ่ายถ่ายถ่ายเห็นเนี่ยยังแจม
ดิ
โห คนสมัยนี้แม่ง ขับรถแย่แล้วนิสัยยังแย่อีกว่ะ
เราเราไปพาคนมาถล่มด่าคนนิสัยแย่แบบนี้ดีกว่า
เออเออเออเอาดิ
โอ้ย มีข่าวว่ะ
ทะเบียนด้วยทะเบียนด้วยทะเบียนด้วยเร็วเร็วถ่ายถ่ายถ่ายคอนเทนต์เลยเนี่ยยังแจม
อ๋อไม่เห็นเหมือนที่เขาบอกเลย ดูคอมเมนต์ดีกว่า นี่มันข่าวปลอมนี่ ขอโทษแล้วด้วย โอ้ยข่าวปลอมอ่ะ คอมเมนต์กันแบบไม่ดูเลยว่า เชื่อถือได้แค่ไหน แย่แย่แย่
โอ้โหมึงดูดิโพสต์แม่งกระแสตีกลับว่ะ
โอ้คนสมัยนี้เชื่อไม่ได้จริงๆเลยว่ะ
เออนั่นดิ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือบทเรียนของเรื่องในวันนี้ กฎหมายจราจร เหตุการณ์ที่ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ถือเป็นความผิด และมีโทษปรับ สี่พัน บาท และยังแสดงถึงการไม่มีมารยาทรวมไปถึงน้ำใจให้กับคนอื่นด้วยนะครับ ต่อมากฎหมาย พี ดี พี เอ คือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กฎหมาย พี ดี พี เอ เป็นคดีอาญา มีโทษจำคุกสูงสุด ห้า ปี หรือปรับสูงสุด หนึ่งล้านบาท และยังมีอีกทั้ง fake news เราควรเช็คให้ดีก่อนที่จะคอมเมนต์ ให้ข้อมูลข่าวสารที่ไม่มีที่มาที่ไป หรือไม่มีข้อมูลมากเพียงพอ ให้น่าเชื่อถือนะครับ สุดท้ายนี้ คนไทยเราต้องช่วยเหลือคนไทยด้วยกันอยู่แล้วครับผม วงจรรักไม่รู้จบ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ช่วยเหลือกัน อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม